ไปบ่ได้ กลับมามันแฮงเสียเมียอีกเนาะ
จ้ะ เสียแล้ว เขาอยากไปให้นะ เพิ่นอยากไป
เฮาก็ปล่อยเขาไปเนาะ
เขาปล่อยเขาไป เถอะ เขามีอนาคตไกล กว้างขวาง ไอ้เขาคิดเห็นลูกก็ยอมมือ
กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับลุงใหญ่เนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงใหญ่อีกแล้วพี่น้องนะ จังใดเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ชาวไร่ชาวนา ชาวฮั้วชาวสวนทางเฮา เกี่ยวข้าว เก็บเกี่ยวข้าวแล้วแล้วไปเนาะ ทางเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ก็คือว่าผู้ค้าขายทางในเมืองในนาก็เป็นจังใดเนาะ ร่ำรวยกันอยู่บ่พี่น้อง มีกำไรบ่เนาะ เอาพบมาพ้อกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องลุงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ก็ขออนุญาตบาดคำ มื้อนี้ทางลุงใหญ่ก็สิบ่ได้เห็นหน้าของลุงใหญ่เนาะ ก็คือสิเห็นเรื่อยแล้วล่ะ บางท่านก็สิเบื่อหน้าลุงใหญ่ไปซั่น <laughs> เว้าเล่นพี่น้องเนาะ ทางเฮาก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตบาดคำ เพราะว่าเฮาสิสบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องของเฮา ก็ทั้งสบายดีทั้งท้องไร่ท้องนาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทางลุงใหญ่ก็เข้ามาทั้งท้องไร่ท้องนา บรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง มื้อนี้ก็แดดแดดเนาะ ลุงใหญ่ก็เข้ามากับทีมงานคือเก่าพี่น้องเนาะ ก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย ออกมาทางทุ่งไร่ทุ่งนา ก็คือว่าลุงใหญ่ก็บ่ได้จับทางหน้าของเจ้าของเนาะ ก็เอาเสียงฟังเสียงไปก่อนพี่น้องเนาะ เป็นจังใดขอโทษขออภัยนำ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จุดหลักๆของลุงใหญ่ก็เข้ามาหาอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเนาะ ก็โอ้ พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเพิ่นทุกข์เพิ่นยากนั่นแหละเนาะ นี่ อันนี้ก็ที่พักที่อาศัยของเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางลุงใหญ่ก็เข้ามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย หรือว่าเพิ่นอยู่จังใดกินจังใดเป็นจังใด เฮาก็สิได้เข้าไปสัมภาษณ์พร้อมๆกันกับลุงใหญ่เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือที่พักอาศัยของเพิ่นว่าซั่นเนาะ หรือว่าเพิ่นอยู่กับไผ มีครอบมีครัวแล้วไป เป็นจังใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางเฮาก็ได้มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย ก็ยังเหลือแต่ว่าสัมภาษณ์เนาะ เฮาก็ขออนุญาตบาดคำทักทายสบายดีพี่น้องไปนำกันเลย แล้วก็ไปฮู้เรื่องราวข่าวๆเลยพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สบายดี
สบายดี
โดย มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็คือเฮาได้บรรยายไปนำต้นคลิปนั่นแหละ
โดย
ก็คือว่าเข้ามาหาครอบครัวหนึ่ง ก็เพิ่นทุกข์ยากแน่
แล้วก็
ก็เรื่องราวข่าวคราวเฮาก็ยังบ่ฮู้ เฮาก็ต้องเข้าขออนุญาตบาดคำถามทางย่าอ้ายเพิ่นก่อน
ถามก่อนเนาะ
เนาะ
ชื่อเสียงเรียงนามแนวใดเนาะ
ชื่อดอนจ้ะ
อายุจักปีแล้วจ้ะ
ชื่อดอน
39 ปี
โอ้ ถือว่ายังน้องอยู่เด้อนี่เนาะ
39
ยังน้องของลุงใหญ่อยู่
จ้ะ
ยังอยู่
อ้ายของเฮา
เออ เป็นอ้ายของเขา ว่าพ้องเพิ่น โดย 39 ปี
จ้ะ
โดย
โดย
39 ปีแหละ
อาชีพ
อาชีพเฮ็ดหยังนี่อ้าย
ซุมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังเลย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลยแต่เก่า
เออ แต่เก่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีครอบมีครัวแล้วไป
มีก็เพิ่นหนีปะ เพิ่นสิลงนานี่
หนีปะ หากันหนีปะนี่
ว่าสิลงนานี่
คนบ้านไหนเมีย
เมืองท่าวังทอง
ท่าวังทอง
จ้ะ
เฮาก็ขออนุญาตบัดคำเข้าถามที่มา
จ้ะ
ของเรื่องเลย
โอ้
เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ทางอ้ายดอนนี่ก็ฮู้แล้วอายุอานามเพิ่นเนาะ ก็มีครอบครัวแล้ว
จะถามว่าไผเด็กน้อยนั่น
เออ นั่นแหละ เฮา
ลูกชาย
ปัจจุบันก่อน โอ้ ไผลูกชายบ่
เออ
ลูกชาย
โอ้
ลูกชายอายุเท่าไหร่แล้วลูก
2014 เกิด 2014 เดือนธันวา อันนั้นเดือนกุมภา
เดือนกุมภา
บอด ตาบอดก็ปีเพิ่นเกิดนี่โลดแล้วนี่ ไม้ดีตานี่
ทางอ้ายนี่ตาบอดบ่
ตาบอดแล้วนี่
โดย เฮาก็แต่ลุงใหญ่ถามเรื่องราวคร่าวๆ เพิ่นว่าเป็นมาจังใดเนาะลุงใหญ่เหตุการณ์
โดย โดย
โดย
ครอบครัวของน้องนี่แต่กี้นั้นมีครอบครัวแล้ว
มี
มีลูกมีเมียแล้ว
จ้ะ
โดยมีลูกนำกันผู้หนึ่ง
สอง
สองบ่
เมือนำแม่ผู้หนึ่ง
เมือนแม่ เอ้า ผู้เมือนแม่นั่นจักปี
จักปีแล้ว
เกิด 2016 เดือนธันวา
แสดงว่าน้องบ่หรือว่าอ้าย อ้ายเนาะ
น้องหมอนี่ น้องหมอนี่
น้องหมอนี่ หมอนี่ หมอนี่
ผู้หญิง
อ๋อ ผู้นั้นเป็นน้อง
จ้ะ
อันนี้เป็นอ้ายเนาะ
จ้ะ
เออ แบบว่าครอบครัวทางของน้องนี่ได้เลิกลากันบ่
เลิกกันแล้ว เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นว่าอยู่ไปก็บ่มีอนาคต เลี้ยวหาบ่เห็นอนาคต
หมายถึงว่าได้จังว่าเลิกกัน เลิกกันเพราะเหตุใด
เพราะว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้นี่แหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ยามไร่ยามนาแล้วหาแต่เอื้อยแต่น้องหั้นนะ
โอ้
เฮามันบ่มีเพียงพอ
เพราะหยังจะว่าเฮ็ดบ่ได้
ตาบอดนี่แหละ
โอ้ ตาบอด
โดย และอันทางอ้ายได้ยินเมียเว้าจังซี่แหละ อ้ายรู้สึกจังใดเนี่ย
รู้สึกเสียใจนะ แต่ได้หมู่อยากไปเลยเนาะ
และอ้ายก็บ่ได้เว้าหยังกับเอื้อยเพิ่นบ่
บอกกันแล้ว เฮ็ดได้หยัง เกิดก็เกิดกับเขา ชั่วก็ชั่วกับเขาเลย ในเขาอยากไป ก็ให้เขาไปเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ้ายก็แบบว่ายอมให้ทางเอื้อยเพิ่นไปเลย
ยอมไป
ก็บ่ว่าหยังเลยเนาะ
เพิ่นไปอาจจะเพิ่นมีอนาคตเพิ่นดีขึ้นก็มีเนาะ
อันทางอ้ายปล่อยเพิ่นไปกับความฮักความแพงของอ้ายเนี่ยที่มีต่อน้องที่ว่าเพิ่นอยากเจอคนที่ดีก็อ้ายก็ปล่อยเพิ่นไปเนาะ
ปล่อยเพิ่นไป คิดฮอดนะ ทางคิดฮอดนะ คิดฮอดแล้วครอบครัว
โดยแม่น อ๋อ เฮาก็เข้าใจครับ
อันตาบอดนี่เป็นมาแต่น้อยบ่ หรือว่าเป็นหากะเป็นนี่
เป็นประมาณปี 2014 ไปหา 2016 15 ไม่ดีตาเนี่ย
สิบ
อ๋อตั้งแต่ลูกผู้นี้เกิดเด้อป่ะ
เกิดนี่เห็นหน้าอยู่หมอนี่ผู้น้อยบ่เห็นครับ
เห็นอยู่
อ๋อผู้น้อยน่ะบ่เห็นเลย
จ้ะ
โอ้ว่าหน้าตาแบบใดเนาะ
จ้ะ
โอ้
ไม่ดีดเขา
สาเหตุ
ไม่ดีดนี่อยู่ไสอยู่
อยู่นครปฐมอยู่บ่อปลาไปเลี้ยงปลาให้เจ้านาย
ดิโอ้ไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย
โอ้ถ้าว่าทางครอบครัวน้องนี่ไปเฮ็ดงาน
จ้ะ ไปเป็นครอบครัวไปอยู่บ่อปลาเพิ่นทั้งเมียและเมียผู้นายมอน
โดยโดยโดย
โดย
โดย
โอ้ลมรบกวนนะพี่น้องเนาะเสียงครับ
ไปแล้วนั้น
ไม่ดีดไม่จะ
บักไหม้บ่หรือว่าแนวใด
ไม่กระทินสามลำเดือนนี้นะ
โดยโดยโดย
ใหญ่บ่อ้าย
โอ้ยก็ไม่ก็ซ้ำนี่แหละ
เออเออ
แต่มัน บ่อปลาแต่เจ้านายว่าทางเลยกว่าว่ะบ่อปลามันหกแล้วว่ะ
โดย โดยโดยโดย
โอ้แบบทางป่า
จ้ะพันลำสุดท้ายเลยแหละ
โดย
โดย
พันมันไหม้มันมาปกติมันที่มากไม่ใช่เนาะมันไปใช่ไม่ใช่เนาะ
เออมันไปในนี้
โดย
จ้ะมันก็ตีใช่ตัวนี้เพิ่นก็เอาไปบดไปด้วยผิดกฎหมายตะกี้มันคือคู่มือนี่
โดย
แม่นเฮา
แล้ววะ
อืม
บ่สิไปกวดกาบัดญาติ
โดยอ๋อสาเหตุที่ว่าอ้ายตาบอดนี่ก็บ่แม่นตามกรรมพันธุ์เนาะหรือว่าเป็น
บ่ ประสบอุบัติเหตุ
ผู้
อุบัติเหตุ
นี่แหละ
โอ้ประสบอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุแม่นแล้ว
โดยโอ
บัดนี้มันดีดแล้วเพิ่นก็พาไปหาหมอตาคลินิกเนี่ย
้
เพิ่นเขาบ่จะส่งเขาโรงพยาบาลใหญ่บ่มีบัตร
โอ
อืม้
เพิ่นก็จำใจให้เมื่อเท่านั้นแหละเพิ่นว่าให้ได้จ้ะ
เนาะ ตอนมันดีดน่ะ
บัตรเห็น
สายตาอ้ายมืดปุ๊บเลยหรือว่ายังเห็นอยู่ตอนนั้น
ยังเห็นอยู่บัตรเห็นบัตรบ่เห็น
โอ
อ๋อ
้
แบบมันถูกเส้นประสาทตาเนาะ
เข้ากับต้นตัวนี้
อันตรายขนาดนั้นลุงใหญ่
อ๋อบัดข้างข้างนี่บ่ได้ถูกมันคือ
บ่ได้ถึงมันก็เป็นนำกันหมดเลย
อ๋อแบบมันถูกสายเดียวกัน
เชื่อม ว่าสายตามันต่อมันเส้นมัน
อืมมันเชื่อมกันมันเส้นเดียวกัน
เชื่อมกันอยู่แล้วเนาะลุงใหญ่
แม่น
โอ้
มืดมืดปืดมาเลย
จ้ะ
โอ้ถ้าสมมุติว่าไผมาปุ๊บมาปุ๊บนี่ก็บ่จักคนนั่นนี่เนาะ
บ่จักเลย
มีแต่เสียงโคกมาเอาไผมาว่าเนาะต้องถามลูกว่าซั่นซะ
ถามลูกอะไร
โดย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 อ๋อไผอันนั้นก็สบายดีเด้อแม่
สบายเด้อ
น้าไพ่
สบายดี
โอ้น้าไผ
อ๋อแล้วไผเพิ่นบ่
มาซอยทางนั้น อ้ายนี่บ่
หรือว่าเฮ็ด
บ่แล้วเพิ่นหน้าเพิ่นอยู่นี่
โอ้ได้เพิ่นอยู่นี่
อ๋อ อ๋อ
โอ้
เป็นจั่งใดตั้งแต่หรือว่าเริ่มแต่อันตาบอดมาแล้วก็ได้อยู่กับเมียนั่นยังเหิงเติบอยู่ว่าเพิ่นก็รักษาอยู่นำเจ้าอยู่นำเจ้าจักปี
จักปี ดูแลเจ้าจักปี
ตั้งแต่ปี 2014 จนฮอดปี 2021 นี่เพิ่นยังได้หนีปะ
โอ้
โอ้หากอันนี้
หากันหนีนี่
ปีว่า 2 ปีหลังนี้เนาะ
2 ปี
2 ปี
เดี๋ยวนี้ก็ปี 2023
การเพิ่นหนีเนี่ยเพิ่นได้บอกน้องบ่ว่าไปแนวใดแนวใดแนวใด
2023 เพิ่นอยู่บ่ได้แล้วเพิ่นว่าอยู่ไปก็บ่มีอนาคต
อ๋อเพิ่นเว้าในนี้เนาะ
อ้าว
จ้ะ
อยู่ไปก็บ่มีอนาคต
หมดเฒ่าหมดแก่อบรมให้อยู่เพิ่นก็บ่อยู่เลย
อ๋อ
โอ
แล้วเพิ่นไปนี่ก็ได้เสียค่าสินสอดเป็นหยังให้ทั้งอ้ายอยู่บ่หรือว่าบ่
้
ก็บ่แล้วต่างคนต่างไปนี่แหละ
โอ้อ้ายก็ได้ขออนุญาตนะถามนำ
อืม
ฮีตคองก็
ทั้ง เออทั้งอ้ายก็ได้เสียฮีตคองแบบว่าผูกมือต่อแขนทั้งแน่บ่
ชี้ ตะกี้ก็ฮีตคองตะกี้ไปทางเขาก็บ่ทันเชียร์แล้วข่อยก็เชียร์เงินล้านหนึ่งกับงวดตัวหนึ่งให้เขาตะกี้
โอ้แต่ว่ายังบ่ได้ผูกมือต่อแขนชื่อเนาะแต่ว่าเสียค่าดอกค่าดองที่ต่อ
กินฮีตเขาก่อนกินฮีตเขาก่อน
โดย
โอ้กินที่กินคองเรียบร้อย
เสียฮีตคองแล้ว แต่ว่าท่านได้แต่งได้หยัง
ยัง
โอ
โดย
แล้วเขาเมื่อป้าคือว่าสิก็ฮีตคองทางบ้านฮีตบ้านคองเมืองกับแม่
้
คอยและแม่เป็นแม่หมายแม่ห้างนางหมายเฒ่าๆเลยหา
โอ้
คนเราเกาหัวหญ้าและหาให้บ้านให้เมืองเฮ็ดได้จะฮีตบ้านของเมืองคันบ่เฮ็ดก็มันบ่แล้ว
อื ม โดย
โดย แม่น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 
วันนี้อันทางครอบครัวเจ้าจังเหลือจะคนอยู่นำเดียว
ปัจจุบันนี้เนาะ
อยู่คอยนะแม่กับคอยกับแม่คอย
ปัจจุบันเนี่ย อ๋อกับแม่กับลูกน้อยนี่กับลูกผู้นี้
เจ้า
อ๋อ
แม่
เอาแม่
สามคนนี่
เฒ่าๆหั่นแหละ
โดยแม่เพิ่นไปใช้ได้
แม่ก็เฒ่าแล้ว
แล้วน้องชายก็ไปสู่เมียอยู่อัตตปือพู้น มันก็ปีนี้ก็ ถามบ่ได้หลายบ่ได้ข้าวได้ข้าวชาวหาชอบ
อันน้องนะ
โอ้
จ้ะ
ช่างหาสอบ
มันก็สิได้กินได้มันก็ปลูกมันบนน้ำท่วมปีนี้ครับ คันปีได้บ่น้ำบ่ท่วมก็ได้มายามบ้านคันปีได้น้ำท่วมมันแล้วก็แล้วแหละ
แต่ว่าบ่ควรเด้อ
มันก็มีแต่แม่เฒ่าผู้เดียวกับเมีย
แปลว่าการทำมาหากินเนี่ยก็คือแม่
แม่แหละ กับ
โอ้หนึ่งเข้า
แต่ว่าพื้นหาเอ้ยน้องเขาคือเห็นเขาได้ปูได้ปลาเขายืนให้ก็ได้กิน แต่เขาบ่ยืนแล้วก็แล้ว
เออ แบบว่าอันการเดินทางเนี่ยไปหันไปนี่มีคนมาบอกหันบอกนี่แม่นลูกชายคนนี้บ่
ลูกชายคนนี้แหละ
ป้าบ่ได้เลยลูกชายคนนี้นะ
ป้าบ่ได้ย่ำวันอาทิตย์วันเสาร์คือนี่ยังบ่เข้าโรงเรียนแล้วเกี่ยวข่าวปล่อยงัวแล้วยังได้ไป
โอ้น้องคนนี้ท่านได้เข้าโรงเรียนบ่
เขา
ยังแล้วมันยาก
บัดนี้สมมุติว่าไปเข้าโรงเรียนปั๊บนี่เจ้า
อยู่ในเฮือน
อยู่ผู้เดียวเลย
จ้ะ
อยู่แต่เฮือนไปใช้บ่ได้เลยเนาะ
ถ้าลูกมา
ไปบ่ได้ คันว่า วันอาทิตย์วันเสาร์มันว่าง พามันจูงไปงมหอยอยู่ไผบัก
โอ
เจ้าก็งม้
งมแล้วมันเปิดมาลำเมียนน้ำมันแล้วก็ มันบอกเพราะนี่น้องน้ำทั้งนี้น้ำเลิกเจ้าจะไปเด้อทั้งนี้ทั้งนี้มันชี้บอกเขาก็พังซ้าย เสียงหมอลำมันแล้วนี่หมอลำตายเลย
โอ้
มันนั่น
แบบว่าอันลูกนั่นเอาเสียงหมอลำนั่นเป็นอันสัญญาณบอกพ่อ
เจ้า
ว่าอยู่หม้องนี้มันตื้นเขตนี้ตื้นบ่หรือว่าจังได
บ่แบบว่าลูกอยู่หม่องใดแม่นเสียงหมอลำอยู่หันแม่นบ่
เจ้าเจ้ามันก็อยู่ใน
โอ
แบบว่าเรา
ห่มไม้แล้ว
้
ลูกน่ะบอกว่าให้ลงงมหอยบริเวณนี้
พัน เจ้า
บ่ให้ไกลจากลูก
แปลว่า บ่ให้ไปให้ถ้าขึ้นมาให้ไปเสียงหมอลำนี้ก็คือขึ้นโคก
เจ้า เจ้า
ลงไปทางนั้นในแม่น้ำเลิก
น้ำเลิกน้ำตื้นมันก็บอก
โอ
แล้วก็พันผดไม้แล้วไปสักผมให้มันแคมพังนะ
้
โอ้
มันก็จูงไปแล้ว โยม บางทีก็มองน้ำเลิกน้ำ
ขนาดเฮ็ดเทียงก็งมเฮ็ดเอง
โอ
โอ้เถียงอันนี้ก็ทั้งอ้ายเพิ่นเฮ็ดเองเลยงมเอง
้
งมนี่แหละหา
งมเฮ็ด
งมเฮ็ดเอง
เด็กน้อยนี่แหละ
กับ
เอาไปชอบเอื้อยน้องเลยกันลูกหลานเนาะ
โอ
ยาก
โดย้
ถ้าว่าไม่ได้กินมันเป็นอะไรเนาะ
โดย
แล้วทางอ้ายนี่นอนอยู่นี่บ่หรือว่า
นอนนี่แล้ว บัดเอ้ยน้องมาฮุบให้ผู้ใดจังได๋เมื่อกัน
โอ
เขานอนบ้านนะ
้
จ้ะ
โดย
แต่
ใช้เอ้ยน้องกันแหละ
เออ
เฮ็ดได้
และอัน หน้าให้หน้านี่เด้อเฮ็ดไผเฮ็ดเฮ็ดแบบไผเฮ็ดไผเฮ็ดนี่
เป็นน้องแล้วมาฮุบซอยปีนี้
บ่ตอนดำตอนหยังอะนะไผพาเฮ็ด
แม่แหละแม่กับลูกหลาน
แม่เฒ่าๆกันบ่
แม่เฒ่า
หาเอ้ยหาลูกหลานนะมา
ถือว่าทั้งอ้ายนี่เฮ็ดบ่ได้เลยเนาะ
เฮ็ดบ่ได้เลยแหล้ว
เฮ็ดหยังบ่ได้เลย
เราจะไปลูกจูงไปเลี้ยงงัวให้น้องชายงัวน้องชายนี่ งัวกับลูกกับเมียเขาอ๋อยังชัดยะ
โดยโดย
บ่ปกบ่อำ
โดย
โดย
จ้างให้เลี้ยงเนาะ
จ้างให้เลี้ยงกับแม่นวันไหนก็มันพื้นให้ครับมันปะให้เลยก็ถ้าทุกงัว4โต5โตงัวน้องชายมันหาเขาแต่ว่าลูกเมียเขาคือเห็นเขาปั้นให้ตัวหนึ่งช่องโตก็ได้เท่านั้น
โดยโดยโดย
และ
คือกันกับรถนี่แหละนี่เมื่อเขาได้เขามาเอาเขาก็เอาเมื่อบ้านเขาพูดแล้วพุ่น
โดย ถือว่าทั้งเฮือนเจ้านี่รถไถก็ยังบ่มีครับ
อ๋อ
บ่มีรถน้องชาย
โอ
มีคือบ่มีแล้วของน้องชายเขาซื้อกับลูกกับเมียเขา
้ โดย
โดยโดยโดย
ถ้าว่าเขามาแต่กรุงเทพกรุงไทยหรือว่าเขาจังว่านะ
บ่แล้วเขาอยู่ใต้พุ่นอยู่บ้านเมียมัน
ใต้อยู่
เขาอยู่บ้าน้เขาเฮ็ดนา
โอ อยู่ เฮ็ดนาคือกัน
ปลูกมัน
เขาปลูกมัน
โอ้ปลูกมันอยู่บ้านเมียเพิ่นเนาะ
ทางอัตตปือพุ่น
เนาะ
ปีนี้น้ำท่วมมันก็บ่ได้ข้าวกินแล้วมันยังโทรถามทั้งนี้ก็บ่ได้คือกันแล้วได้ ข้าว10ปลาย14 15ชอบ
แสดงว่ามีแต่ลูกชายคนนี้อัน
เนี่ย
เฮ็ดรับภาระให้พ่อทุกอย่าง
เบิ่ง
เขาลูกแน่และกับแม่แน่และ
โอ้
โดย
น่าเห็นใจเพิ่นเนาะพี่น้องครอบครัวนี่ก็
ทางน้องนี่บ่กินฮอดแม่บ่
คิดฮอด
บ่กินฮอด
บ่คิดฮอด
เราแกงหัวเลย
แจ้งหัว
เด็กน้อยเนาะธรรมชาติเด็กน้อยแหละ
โอ้เนี่ยเขาก็สิถามมึงว่า ตอนแม่เจ้าไปนี่แม่เจ้าว่าอะไรกับลูก กับน้อง
เขาบ่ได้เว้าแนวใด
บอกอยู่ว่า
บ่เว้าหยังเลย
เขาก็บ่เว้าแนวใด
เอาแต่น้องไปบ่ฮะ
อ้ายอันเพิ่น แม่เจ้าบ่ได้ถามน้องว่าน้องบ่อยากไปนำแม่บ่จังซี่นะบ่
ถาม
แล้วน้องตอบแม่ว่าได้ใด
อยากไป
บ่อยากไป
บ่อยากไปอยากอยู่นำพ่อ
อยู่นำพ่อเป็นห่วงพ่อบ่ลูก
คิดฮอดพ่อแพงพ่อเนาะ
โอ้ย โอ้ยเพิ่นลูก
โดยว่าซั่นติลูก
โดย
เพิ่นเป็นห่วงพ่อเพิ่น
เป็นห่วง
เพราะว่าพ่อเพิ่นก็ตาบอดเนาะ
จ้ะ
เพิ่นอยากถิ่มอยากไปปะพ่อเพิ่นเพิ่นไปบ่ได้เนาะ
เออถ้าบ่มีลูกชายผู้นี้แฮ่งสิลำบากเนาะ
ลำบากอะไรแห่งที่ลำบากแต่นี่ก็
อันนี้จูงไปหันไปนี่
จูงไปหันไปนี่
ได้ข้าวได้น้ำทางน้องนี่ก็ยังสิเข้าโรงเรียนอีกติ
เข้าหันแล้วกันแล้วเข้าแล้ว
โดย
โดยให้
น้ำย่างไปแต่บ้านน้อยมาหาบ้านใหญ่แต่บ้านใหญ่มาหาบ้านน้อย
อื
อ๋อ
ม
รถถีบก็บ่มีบ่
บ่มีแล้ว
ย่างไป
บ่อยากใช้ว่าแม่ลูกบ่มีอย่าโดยบ่มี
แล้วทางอ้ายนี่แบบอยากได้แบบว่าอำนวยความสะดวกของอ้ายนี่แบบใดเนาะ
ไม่ยังก็ได้แล้วมันบ่มีหยังไม่ยังก็ได้
เออบ่ได้มีหยังเนาะอ้ายเนาะ
บ่มีหยัง
มาอ๋อ
มันหยังก็บ่มีเลย แต่ว่าขาดก็แม่นว่าขาดเบิดมันหยังก็บ่มี
ขาดหมดแล้วไม่ยังก็ได้
อ๋อ
นึกว่า แบบว่า
ทั้งว่าถือว่าน้องเขาโรงเรียนก็ต้องการชื่อเสื้อผ้ามันยังใหม่เบิดนี่เนาะ
ต้องการหมดแล้วไม่ยังก็ได้
อ๋อ
จ้ะ
ต้องซื้อเสื้อผ้าให้ไหมซื้อเครื่องของนักเรียนเนาะ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
แต่ว่าแล้วหน้านี่น้องสิลงเรียนเนาะ
ลงมาแล้วบ่ทันโมแล้ว
บ่ทัน
จำเป็นแล้ว
เพราะว่า
เออ
บ่ฮู้จักหาฮู้
ปัจจุบันนี้หมู่
เพราะว่าปัจจุบัน
จักเช็ด
ก็โรงเรียนแล้วเนาะ
นี้ก็หมู่ลงเบิดแล้วแต่เพิ่นน่ะยัง
จ้ะ
ยังบ่ลงเพราะว่า
แบบว่าอยู่นำพ่ออยู่
พ่ออยู่ไร่อยู่นาอยู่แล้วนี่
ความทุกข์ยากลำบากเนาะ
อืม
ที่ว่าเฮ็ดให้น้อง
บ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่าการเรียนนี่ก็เรียนมื้อใดก็ได้อยู่
บ่ทันหมู่
อยากให้เฮียนนั่นอัน
อืม บ่ทันหมู่แหล้ว
โดย
บ่ทันก็จำเป็นแล้วมันยาก
ถือว่าเป็นเด็กดี
โดย
อ๋อ
เข้าใจเนาะ
หลวงพ่อเรา
หมดแล้ว
พี่น้องเนาะ
ลูกจูงแบกเข่ากับลูกจูงแบกเบื้องหนึ่งลูกจูงเบื้องหนึ่ง
ก็ได้เข้า โอ
โอ้้เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นก็ยังน้อยเฮ็ดบ่ได้เนาะพ่อ
เฮ็ดบ่ได้พอได้แต่นำทาง
บ่ให้เฮ็ดนั่นแหละมันเฮ็ดบ่ได้
โดยก็ โอ้
พอนำทางให้พ่อ
จ้ะ
นำทางให้พ่อ
นำทางนั่นแหละ
เฮ็ดเวียก และทั้งลูกก็เป็นผู้นำพานำทางเนาะ
จ้ะจ้ะ
โดย
เว้าขออนุญาตนำแบบว่าเข้าห้องน้ำห้องในอาบน้ำอาบในนี่มีแต่ลูก
บ่คันไปในเช่นนะเฮา คันเฮาอยู่ดนๆเฮาจื้อกำได้แน่จักหน่อยคืออยู่บ้านนะครับ
อ๋อมันมีห้องน้ำอยู่บ้านนะก็
บ่มีแล้วห้องน้ำ
ป่า
เปล่าแล้วย่างไปตามทางเคาะไม้
เออ งมไปแบบเฮา
ให้ลูกงม
จื้อกำได้แล้ว
จ้ะ
โอ
บางเทื่อมันไป้บ่ถือก็เอ้ยน้องอยู่ใกล้ๆว่าเขาป่าได้นั่นยังบ่ฮอดป่าใหญ่ได้เขาอ่ะ
เอิ้นใช้
เออ
เห็นไหม
โดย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 ้
โอ
ใครอยู่มันยังอยู่บ้านนอกอยู่
เออเออเออ
โดยโดย
โดย เออ การอยู่กินนี่ก็ พอเพียงอยู่บ่ครอบครัวน้องนี่
บ่พอเพียงแล้วโอ้น่าเอ้ยฉันนะ
ไผหาอยู่หากินนั่นนะ
ใช้แต่แม่เฒ่าๆนั่นแหละ
แม่เฒ่าๆ
จ้ะ
ตอนนี้เพิ่นก็ไปบ่อยู่ดีเนาะ
เพิ่นไปหาขุด
อ่า
หาขุดกบขุดกระปู
ขุดกระปูนะเว้าถึงแล้วกบมันบ่มีดอก
เอ
บ่พอมันดอกเนาะ
อ
<laughs> เจ้าแม่นๆๆเพิ่นโอ้ กบขุดเขียดขุดกระปู
เป็น แบบนี้นี่เองเนาะ
เรื่องราวของเพิ่น
ครอบครัวเพิ่นเรื่องราว
คือสาเหตุคือว่าที่เพิ่นตาบอดก็เกิดอุบัติเหตุเนาะลุงใหญ่
เรื่อง คือว่าเกิดอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ อยู่เมืองไทย
เกิดอุบัติเหตุ
บ่แม่นเป็นกรรมพันธุ์เนาะเกิดอุบัติเหตุมาแต่เมืองไทย
นครปฐมใหม่นี่
โดย
จ้ะ
ว่าซั่นซะ ไปเฮ็ดงาน
อ้ายไปเฮ็ด งานอยู่ประเทศไทยก็โดนบ่ถามเพิ่นแหน่
ไป 3-4 ปีนี่แหละครับกำลังอยาก ได้คือบ้านคือเมืองแล้วว่าฉันจ้ะมันบ่พอได้ไป
โดยโดยโดย โดย
ลูกน้องรับจ้างเขาตะกี้เงินเดือนก็บ่ได้แพงคือคุมื้อนี่
ไปบ่ได้ กลับมามันแฮ่งเสียเมียอีกเนาะ
จ้ะ เสียแล้วเขาอยากไปให้นะจ้ะเพิ่นอยากไป
ห้าม
เออเฮาก็ปล่อยเขาไปเนาะ
ห้ามไว้ก็บ่อยู่
เขาปล่อยเขาไปเถอะเขามีอนาคตไกลกว้างขวางไอ้เขาคิดเห็นลูกก็ย่อมือเลย
อืม
โดย
เออ
นั่นนะเขาอยากไป
มาสิเว้าแล้วก็คือเก่าเนาะ
หรือว่าทางน้องนี่บ่ได้มีแนวพิเศษบ่แบบว่าเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดได้บ่ในขณะเฮาที่มองหยังบ่เห็นนี่เฮามีพิเศษนี่ที่ว่าเฮาเฮ็ดได้ทุกมีอย่างนะ
บ่ได้แล้ว <laughs> บ่ได้
บ่ได้หยังจักอย่างเนาะ
บ่ได้อย่างอย่างแล้ว
อ๋อแบบบ่มีพิเศษหยังเฮาเฮ็ดบ่ได้เลย
บ่
เพราะว่าเราก็ยังบ่เคยเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ยังก็เลยบ่ได้เนาะ
ข้าง
อืม
มองหันในบ้านเพิ่นสิมาถามว่าสิเอาไปเฮียน คิดยันมันยากคิดนำลูกคือแม่ก็ยันยากบ่มีไผอยู่
เออ เอาไปเรียนพิเศษแบบว่าให้มีอัน อาชีพติดตัวแน่
อาชีพ จ้ะ
คือบ่
อ๋อ
คือบัดสิไปบัดเป็นห่วงทั้งลูกทั้งแม่
อ้าว
ห่วงลูกกับแม่นี่
ลูกก็ลูกน้อยเนาะ
จ้ะคันเขาใหญ่จ้ะแม่เฒ่าแล้ว60ปลายแล้ว
แม่ก็แม่เฒ่า ถึงเฮาสิบ่เฮ็ดหยังบ่ได้เฮาก็ได้อยู่นำกันที่เฮาก็ใครแน่เนาะ
อุ่นเนาะรู้จักฉันนะโอ
จ้ะอุ่นใจว่าเขาเป็นห้ยังเป็นหยัง
เออ
โอ้ โดยโดย
บ่เฒ่าไปบ่เฒ่าก็บ่เคยอยู่เคยไปบ่จักจะไปเป็นจังใดหั่นน่ะ
โดยโดยโดย
โอ้ก็ย้านแน่เนาะเพราะว่าเราก็บ่เห็นหุ่ง
ญาติแน่แหละ จ้ะ
โดย
แล้วเวลาอันทั้ง ນ້ອງນີ້ໃຊ້ເງິນໃຊ້ຄຳເດ້ ໃຊ້
ถามลูกนี่แหละ ใบหยังล่ะ นี่ใบหยัง ใบหยัง
น้อง น้องไปซื้อ
ນ້ອງກໍຊິຈັກແລ້ວບໍ່ ຈັກເງິນແລ້ວບໍ່?
ຮູ້ຈັກແນ່
ເອີ ຈັກຢູ່ເນາະ.
ຮູ້ຈັກແນ່ ແລ້ວໃບ
ຮູ້ຈັກຢູ່ເນາະ.
ໃບ 10 ໃບ 20 ໃບແສນຈັກເບິດ.
ຮູ້ຈັກ.
ໂດຍ.
ເງິນທອນ ວ່າເຂົາຊື້ເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ ເຂົາທອນມາໃຫ້ກໍຈັກຢູ່ບໍ່?
ຈັກ.
ໂອ້
ຮູ້ຈັກກໍຖາມ
ຈັກພໍ່ແລ້ວເນາະ.
ເພາະວ່າ
ໂອ້ ຖາມພໍ່ນຳ ເທື່ອລາວບໍ່ຈັກກັນເນາະ.
ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຮຽນເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງເຮົາກໍຢາກໃຫ້ສະໜັບສະໜູນທີ່ວ່າອັນໃຫ້ນ້ອງໄດ້ຮຽນເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຕໍ່ໜ້າໄປນີ້ກໍເພິ່ນຊິໄດ້ເບິ່ງແຍງພໍ່ເພິ່ນ ໂດຍ ແລ້ວກໍພໍ່ກໍຊິໄດ້ເພິ່ງພາເພິ່ນເນາະ. ຖ້າເຮົາບໍ່ຮຽນນີ້ຄືຊິບໍ່ໄດ້.
ຢາກຮຽນຢູ່ບໍ່? ຢາກເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ເຈົ້າ?
ຢາກເຂົ້າບໍ່ ເພິ່ນຖາມ ຢາກງຶກຫົວແມ່ ໂດຍ ຢາກເຂົ້າຢູ່.
ໂດຍ.
ໂດຍແມ່ລູກຫຼານ.
ເອີ ຢາກເຂົ້າຢູ່ເນາະ.
ໂດຍວ່າໄດ້ ເພາະວ່າໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນ
ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນຕ້ອງສະບາຍດີ ແລ້ວກໍໂດຍ ຍາຄູເດ້.
ໂດຍ
ໂດຍ ກໍນ້ອງແບບວ່າກໍຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍເຂົ້າໂຮງຮຽນ ກໍເຫັນໃຈເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ປີກາຍນີ້ກໍເຄິ່ງປີ ຄືເຄິ່ງກາງຊີ້ແຫຼະ ນີ້ແລ້ວກ່ຽວເຂົ້າຍັງໄດ້ໄປ ປ.1.
ໂດຍ.
ໂອ້ ບັດນີ້ ປ.2 ແລ້ວບໍ່? ຂຶ້ນ ປ.2 ແລ້ວບໍ່?
ຈັ່ງວ່າເລີຍ.
ຮຽນຫຍັງກໍບໍ່ທັນໝູ່ເນາະ.
ບໍ່ທັນໝູ່ເນາະ.
ຈ້າ.
ເພາະວ່າຍາກນຳຄອບຄົວ.
ໂດຍ.
ນ້ອງເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມາເຫັນຄອບຄົວນີ້ກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫົວໃຈຫົດຫູ່ເນາະ. ທາງເຮົາກໍໄດ້ມາໂອ້ລົມກັບຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນກໍພໍສົມຄວນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍມີແຕ່ກາບວິງວອນວ່າ ຖ້າມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນ ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ຢາກຊ່ອຍເຫຼືອທາງຄອບຄົວເພິ່ນນີ້ເນາະ
ເຈົ້າ.
ຫຼືວ່າຈະເປັນອຸປະກອນການຮຽນຂອງນ້ອງເພິ່ນຫັ້ນ ຫຼືວ່າຈະມີຫຍັງກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າມີເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທາງຄອບຄົວເພິ່ນກໍຂາດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າຢາກມີການຊ່ອຍເຫຼືອ ຢາກຍື່ນມືເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອ ຫຼືວ່າສະໜັບສະໜູນການຮຽນຂອງນ້ອງເພິ່ນ ກໍທາງເຮົາກໍຍິນດີເປັນສະພານບຸນໃຫ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ມາອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາກໍໄດ້ໂອ້ລົມກັບທາງຄອບຄົວເພິ່ນ ກໍຄືຊິຮູ້ເລື່ອງຮູ້ລາວໄປພ້ອມກັນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນທີ່ມາຂອງເພິ່ນກໍຄືຮູ້ກັນແລ້ວເນາະ. ທາງເຮົາກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍມີແຕ່ມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ທາງຄອບຄົວນ້ອງເພິ່ນ.
ໂດຍ.
ຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາກໍມາຮອດມາເຖິງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ. ເຮົາກໍມີນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາກໍຢາກໃຫ້ຫຼາຍຢູ່ ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາເຂົ້າມາເຂດແລກ ຫາກຖ້າເຮົາມາອີກເຂດໜ້າ ເຮົາກໍຈະມີເຄື່ອງຂອງແບບມີເງິນ ຫຼືວ່າຂະໜົມເລັກໆນ້ອຍໆມາຕ້ອນນ້ອງເພິ່ນ. ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົາມາກະ ເຮົາກໍບໍ່ຈັກທີ່ມາ ບໍ່ຄິດວ່າຊິໄດ້ພໍ້ເພິ່ນວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ເຮົາກໍມີນ້ຳໃຈເລັກໆນ້ອຍໆໃຫ້ນ້ອງ ລູກອະ.
ຂອບໃຈເດີ ນົບມື.
ໂດຍ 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 ຂອບມົກຂອບໃຈ ສະບາຍດີເດີລູກເດີ. ໂດຍ ສະບາຍດີ ໂດຍ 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 ພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາມາສຳພາດຄອບຄົວນີ້ກໍຊິຮູ້ເລື່ອງຢູ່ພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຸດທ້າຍນີ້ລຸງໃຫຍ່ຄືຊິຂໍ บรรยายหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ฮู้ได้ทราบนำกัน นี่คือที่พักอาศัยของเพิ่น สุดท้ายนี้ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่พี่น้อง FC ของลุงใหญ่ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน สร้างลูกปลูกขึ้นให้ฮั่งให้มีให้ร่ำให้รวยพี่น้องเนาะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองพี่น้องเอ้ย ปราศจากความเจ็บไข้เนาะ ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มั่นให้ยืน ให้ร่ำให้รวย สร้างลูกปลูกขึ้น ขอกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง